ไม่วันนี้เป็นพาร์ 3 challenge
พาร์ 3 challenge
challenge แล้ว
ทอสคาน่าที่เดิม
ก็อยู่ที่เดิม
คืออะไรวะงง
เป็น signature ฝั่ง9หลุมแรกแล้วกัน
โอเค
เพราะว่าที่นี่ signature ค่อนข้างเยอะเพราะวิวมันสวยมาก
สวยมาก
เฮ้ยสวยว่ะ
ดีนะระยะไกล เฮ้ย โอ้ยมันมีพัดฉึกด้วยว่ะ
นี่เฮ้ย
เฮ้ย
สวยว่ะวันนี้สวยทั้งวันเฮ้ย
พี่โน
hole in one hole in one hole in one อัปเดตสกอร์นิดนึงผมพากี้ดี้
คุณ ผมบวกหนึ่ง
โอ้ย FC จะงงเนี่ยปกติเกิน5เกิน6อย่าให้รถมันไปก่อนได้ไหมเผื่อเฉือนไปนู่น
ไม่คิดจะทะลุไปคันนู้นเลย
ว่ากูไม่อยากตีหลังพี่โต้งละชอบเล่นมุกอะแล้วก็ทิ้งไว้อะ
เดี๋ยวเหรอ
เฮ้ย
เนี่ยตียังไงก็จะต้องมีคนโยนเข้ามานี่ on เดี๋ยวกูมาเบอร์ดี้ไกลๆนะมึงไปดู3ดี้เลย
สวัสดีครั
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
บพบกับพวกเราอีกแล้วในช่องไอเฮียกอล์ฟ
ไอเฮียกอ
เฮ้ยมือพันกันเหรอ
ไม่วันนี้เป็นพาร์ 3 challenge
พาสาม challenge
challenge แล้ว
เรามาไกลที่เดิม
ทอสคาน่าที่เดิม
อยู่ที่เดิม
คืออย่างนี้เราอะช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ลงเพราะสต็อกเทปหมด
หมดเลย
แล้วก็วันนี้มาต้องให้ได้3 เทป
เราเลยอัดให้เต็ม กับหลุมนี้หลุมแรกของเราคือหลุมที่4ทอสคาน่านะครับตรงนี้เรามาตีหมุดขาวเหลืองเนาะ
ใช่ ระยะ145หลา
เฮ้ย150
ผมยิงประมาณ152
152
เพราะว่าธงหลัง
152 ระยะจริงคือ152
ธงหลังนะก็คือข้อยากคือธงมันปักเบียดหลังเลย
อืม
การที่จะตีเนี่ยผมว่า
ต้องสั้นหน่อย
152เนี่ยคือที่สุดละ
ตี150กำลังสวย
คือถ้าเกินกว่านี้มันอาจจะเล่นยากหน่อยนะ
แล้ว152.3 เซนอะไรเงี้ยได้ปะ
เกินไปนิดนึงมันจะไม่โฮอินวันมาดูกันครับ
อ๋อก็ไม่ดี ว่าใครจะได้โฮลอินวันที่นี่
สวยมาก
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยมาก
โคตรสวย นั่นไง แคดดี้เปลี่ยนเป็นเหล็ก9ครับวอนสั้นดีกว่าทะลุไปอย่างนั้นนะ
ชอบไปป่ะไปที่กูเลยอ่ะ
นะทะลุหมดเลย
ดอเยอะเลยทีนี้
เจ้าเหรอ
ลมเข้าไป เฮ้ย
ซ้ายหนักเลย
อยู่ โอ้ยคลิกเข้ามาแล้วโอเค
โอเคระยะไม่เสียหายด้วย
ขาวเหลือง ขาวแล้วขาวเหลือง
โอเค ไปกันต่อครับไปดูบนกรีนกัน
เยี่ยม
โอเคแล้ว
หายยัง
ดีนะระยะไกล โอ้ยมันมีพัดฉึกด้วยว่ะ
ทำไมพัดฉึกอ่ะ มันโดนพื้นก่อนเหรอ
เฮ้ยก๊อฟมึงทำอะไร
รู้ตัวเลย
เหี้ยแล้ว <laughs> ก๊อฟเชิญ เยอะไป
ไม่เหลียวเหรอ
สวยครับโอเค
แรกมาแล้วจ้า เฮ้ยตีกอล์ฟยังไงกว่าจะได้พา
เหมือนกัน
พาแม่งทุกหลุมเลย
ไหนๆกล้องก็มาแล้วก็รบกวนฝากกดติดตามกด subscribe iheargolf ด้วยนะครับ พวกเราก็อยากให้ทุกคนมาติดตามเราครับผมคนติดตามน้อยมาก
แล้วมันจะดีเองสาธุ
สาธุ จบไปแล้วหลุมแรก
ครับผมสรุปสกอร์กันหน่อย
พาครับ
ผมโบกี้ครับบวก1
พาครับ
ผมก็บวก1ครับ
โอเคเรามาอยู่กันที่หลุม2คือหลุม8นะของทอสคาน่าหลุมนี้น่าตีมาก
ระยะ120หลา
แล้วเขาปักธงแบบธงหน้า
เลยอ่ะ
แล้วมีลมทวนเบาๆ
เป็นหลุมแกะด้วยนะ
เพราะอะไร
เกาะ ต้องบอกเกาะดีวะ
ก็ไม่เตรียมก่อนนะ
มันนึกว่าเป็นหลุมแกะด้วยนะคือใหม่แกะกล่องอะไรวะคืออะไรวะ
เป็น signature ฝั่ง9หลุมแรกแล้วกัน
โอเค
เพราะว่าที่นี่ signature ค่อนข้างเยอะเพราะวิวมันสวยมาก
ก็คือระยะ120หลานะครับกับธงหน้าทวนลมนิดๆไปดูกันว่าจะเป็นไง
ลุย
แล้วไอ้ก๊อฟมันเลือกลงลิฟต์ตั้งแต่แรกๆเลยเหรอ
ไม่เพราะว่ามันชอบไปลงท้ายๆมันจะ
ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะ
มันแก้เกม
แก้เกมแก้เคสไหนลงแม่งเลย
ลงก่อนแม่ง เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ย เข้าไปหน่อยมาสิมามาสิมาโอ้ยการันตีมาแล้วครับ
ออนเนอร์ ไม่ใช่ตีดีๆแล้วไม่แพ้
แต่ถ้ามาแพ้ที่
เฮ้ย
แพ้ที่พี่ทำไง
เฮ้ยอีกคน อุ้ย
อย่าให้รถมันไปก่อนได้ไหมเผื่อเฉือนไปนู่น
ไม่คิดจะทะลุไปคันนู้นเลย
ว่ากูไม่อยากตีหลังพี่โต้งละชอบเล่นมุกอะแล้วก็ทิ้งไว้อะ ดูดีว่ะเฮ้ย
พี่โต้ง
สวยมาก เข้ากลางธง
รู้แล้วทะลุแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยแต่ลมแทบไม่มีผลเลยนะผม125ไม่
ใช่ใช่แต่มันอาจจะมามีจังหวะพี่ตีไงพี่ก็ไม่รู้มันหรอกสนามมันชอบแอบเปิดพัดลมไง
ไม่เหมือนประมาณแบบมีผลประมาณ2 หลา
โอ้ย เอามาใครเบอร์ดี้ขึ้นนำมาเอา
สอนลายกูหน่อยดิ
โอ้สอนลายด้วย
Okay.
ธรรมดาไปเลย ลงก็ลงแค่ไม่ถึง 10% เบาไปเบาไปเอาไปให้ถึงโอ้โห บอกแล้วไม่ลง
ไม่ก็ไม่ได้เร็วขนาด
ของพี่มันมาซอยนู้นคือของพี่มันมาจากด้านบนของวินมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ระนาบเดียวของพี่มันมาจากบนเนิน เยี่ย 3D เลย
โอ้ ย มันเบาอ่ะ
แต่ลูกมันแรงไม่ลงเลยเมื่อกี้ สวยอ่ะ เฮ้ย
แล้วก็มาถึงหลุมที่3ของเรา
พาร์ 3 challenge
สูสี
ซึ่งเป็นหลุมที่
หลุม10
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 ของทอสคาน่า
ครับหลุมนี้เป็นไงบ้างครับพี่โต้งครับ
140 หลาครับธงแดงความยากก็คือมันต้อง carry เลยเพราะว่ามันจะเป็นเหวเป็นเหวข้างล่าง
นี่เหมือนลมทวนเบาๆอีกแล้วไหม
ลมทวนเบาๆ
เบาๆนะ
เมื่อกี้แคดดี้แอบบอกว่าต้องบวกอีก10 หลาด้วย
จริงเหรอ
เลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
ต้องลองดูนะ
อัปเดตสกอร์นิดนึง
อัปเดตสกอร์
พี่โน square อยู่2หลุม par ผม par
ผมกี้ดี้
กี้ดี้ก็ square
อยู่ผมบวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
โอเค
กี้ par โอเคโอ้โหเฮ้ยนี่ FC จะงงนะปกติเกิน5เกิน6
ไปดูกัน
นี่เฮ้ย
สวยว่ะ
พี่โน
เฮ้ย hole in one hole in one hole in one hole in
สายไปเฮ้ยพี่โน
ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยแกไปทำอะไรมาวะ
ไอ้แก
สุดยอด
ทีมเราจะหนักแก
ต้องให้ Regenesis ใช่ไหม
Regenesis ว่ะถ้ามันต่อเทปปุ๊บเขาจะรู้สึกว่ามันได้ผลนะทั้งที่มันทิ้งมาเป็นเดือน
ไปกระจากนั้นมาก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน
แต่กูไม่ได้จับเลยนะ
โอ้ยเฮ้ยเอาเว้ยไม่ต้องมันตก
เบาเบาเบา
สวยเลยนะเฮ้ยไหลลงไหลลงโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกจะ hole in one มันต้องเป็น feel นี้เฮ้ยยังไหลอยู่เลย
แน่แน่แน่เอายังไงดีวะเนี่ยพี่โต้ง เฮ้ย
ตายแล้ว
ชอบตี
สั้นด้วย
จะเข้ามาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ได้ไงวะ
โอ้ยตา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 ย
โดนอะไร
บันไดโดนบันได
เนี่ยตียังไงก็จะต้องมีคนโยนเข้ามานี่ on เดี๋ยวกูมาเบอร์ดี้ไกลๆเฮ้ยขนลุก
เอาแล้วทีมเรา แจกเข้าไปเยอะ
ๆ8-4
ต่อ4โอเคไปกันต่อครับ
ตกแล้วไม่ขยับเลยอ่ะ
สวยว่ะพี่โต้ง
มากมากเบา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 โอเคแรงเลยให้กูดูลายด้วย
ไอ้เชี่ยเป๊ะเลย
เหมือนจะเบาเลยนะ
เหมือนพอดีแล้ว ไม่รู้พอยังไปยื่นไอ้นี่เขาอีก
ยื่นดาบ
ยื่นดาบ
มันเบาไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะมันต้องน้ำหนักหมดพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่งั้นมันคาไง
คือพี่โต้งรู้ป่ะแต่แกพี่โชว์ลายไอ้ก๊อฟมาหนึ่งรอบแล้วก็กลับมาโชว์ลายให้พี่โนอีกหนึ่งรอบ ถามไปก่อนหนึ่งคน
มันทื่อไปเลยเว้ยไม่เลี้ยวเลยเว้ย
เอาแล้ว
โอเค เยี่ยม
สวย
โอ้โหทีม ทำไมมันดูไม่เลี้ยวเลยอ่ะ
เรียบ
ทำไมมันดูไม่เลี้ยวเลยอ่ะ
กลับมาอย่างเป็นทางการ รีเจเนซิส
โอเค
เขามารอลุ้นอะไร
10 พอยแล้วอ่ะวิน
เขามารอลุ้นอะไรก่อน
เราพาทุกหลุม
มาครับกับพา3หลุมสุดท้าย ซึ่งเป็นหลุมที่สวยงามมาก
ๆดูดิโอ้โหวิวโคตรสวยเลยอ่ะ
มันน่าจะพระอาทิตย์ด้วยนะตอนนี้เวลาประมาณ 4:30 น
หลุมนี้สวยมากนะ
ใช่ใช่สวย
สวยมากระยะประมาณ150หลานะครับเราตีขึ้นนิดนึงเป็นธงหน้าเนาะ
ข้างหน้าน้ำขวางก็ไม่น่ามีผล
ใช่
อยู่ที่วางดีๆนั่นแหละหลุมนี้
คือสั้นไม่ได้ถ้าสั้นก็มี
ไม่เข้ากรีน
ก็อาจจะไม่เข้ากรีน
ตีทะลุเนี่ยเหมือน
ทะลุมีโอกาสไหลลงมาได้
ได้นิดนึง
แล้วสถานการณ์ตอนนี้นะต้องบอกว่าอย่างนี้เลย
ทำไมครับ
ห้ามหัน
มึงต้องอย่างนี้ดิ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งอารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี
กูเบอร์หนึ่งเลยเหรอวันนี้
สามหลุมลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
สามหลุมลบหนึ่งนะครับ
หนึ่ง under
หนึ่ง under
ผมสามหลุม square
ผมสามหลุม square
ผมบวกหนึ่ง
คือโอกาสยังเป็นไปได้หมดนะ
หลุมนี้มาดูกัน
ผมบอกแล้วสถานการณ์ห้ามหัน
ห้ามหัน
เฮ้ยผู้นำของเราเรียบร้อย
ไม่ยอมแพ้เลยวะไม่เรียบร้อยเขาอยู่ขอบกรีนเขาพาได้
ไม่น่าเกลียดเลยตรงนั้นน่ะ โอ้โหเป็นไง
นี่ตีไม่คิดจะเอาแชมป์เลยเหรอ โอ้สั้น
อุ้ย
เฮ้ยแต่สวยว่ะ แต่สั้น คู่อ่อนเลย
โอ้ยมันโดนไงไม่รู้อ่ะ
พับเลยนะ
โดนไม่ดีเลยอ่ะ
โอ้ยสายจัดเลยอ่ะ
อุ้ยอยู่ขอบกรีน ไหลอ่ะเราตกงั้นใช่ไหม ไหลไหมเนี่ย ไหลย้อนมา20 หลา
เฮ้ย
ว้าว ไม่เห็นน่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยแรงจัง พัดเบาเลยเนี่ยตายแล้ว พัดเบามากเลยก็มีสิทธิ์ได้เบอร์ดี้ป่ะ โอ้โห เบาไปนิดเดียว
โอ้ยไอเรานึกว่าจะทะลุ
เฮ้ยสวย
สวยมาก
สวยมากโอ้โห
โอ้ย
โอ้ no
ขวาเลย ขวาเลย
โอ้โหเบาไปนิดเดียว
ตายหน้า
พาร์ 3 challenge ของเราที่ทอสคาน่านะครับ
ไอ้กอล์ฟชนะเลยเอ้ยเจ้ากอล์ฟเสมอกับพี่โน
ใช่กลายเป็นแชมป์ร่วมกัน
ร่วมกัน
คือ ผม square ผม square พี่โน square
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้ครับ วันนี้สนุกมากกับพาร์ 3 challenge ที่ทอสคาน่านะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องรีบไปละกวนหลังเขารอตี
โอเค
ไปกันก่อนนะครับ bye bye
นี่ผู้ชนะสองคนชนะร่วม